สวัสดีครับ วันนี้จะมาสุ่มกิจกรรมรวมชุดสุดฮิตลดราคาสุดปังให้ดูนะว่าจะใช้กี่ไดมอนด์ไปดูกันเลย รับสิทธิพิเศษหมุน เฮ้ย แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มีอะไรมั่ง นี่แล้วก็ยังไม่มี น้ำมันตอนนี้มีอยู่ เก้าสองเก้าศูนย์ นะครับ นี่เราหยิบน้ำมันกันเลย แล้วก็เอาอันนี้ แล้วก็อันนี้ แล้วก็นี่ อ่าไม่ได้มาไหนอ่ะเราเอานี่ก่อน อันนี้ยังไม่มี แล้วก็ กดไม่ไป บ้านเปลี่ยนโชว์ นี่มียัง ไม่มีมั้ง อืมแนวแล้ว ไอชุดนี้แต่ชุดนี้ ได้มาแล้วนะ <coughs> เฮ้ยไม่สบาย เจ็ดแปด สี่สี่ ใช้น้ำมันไปทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหก ไดมอนด์นะครับ อย่ามีกิจกรรมอะไรมาใหม่เดี๋ยวจะมาสุ่มให้ดูนะ ใครใจดีกดติดตามให้ผมหน่อยนะ ไปแล้วนะครับ เจอกันนะครับ บ๊ายบาย รักคนดูนะ